สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักดอกปีบหรือดอกกาสะลอง ดอกไม้สีขาวเล็กๆกลิ่นหอมๆ ที่ตกตามโคนต้นไม้ว่ามีสรรพคุณทางยาอะไรบ้าง ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยจ้ะ ที่เห็นสีขาวนี่ก็คือดอกปีบ เป็นยาบำรุงปอด ช่วยขยายหลอดลม บรรเทาอาการหายใจติดขัด หอบหืด หายใจไม่สะดวก หายใจไม่ทั่วท้อง หายใจไม่อิ่มนั่นเอง ดอกปีบหรือต้นปีบ เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ปลูกง่ายโตไว เวลามาเก็บนะคะ เห็นต้นอ่อนขึ้นอยู่บริเวณใกล้ๆตามโคนต้นเยอะแยะเลยค่ะ ส่วนดอกนั้นมีกลิ่นหอมอ่อนๆชื่นใจ เราสามารถใช้ทั้งดอก ทั้งยอด เปลือกและรากมาเป็นยาไทย ใช้สำหรับรักษาโรค สรรพคุณและวิธีการกินดอกปีบ ดอกปีบช่วยบำรุงเลือด บำรุงปอด แก้ภูมิแพ้ โพรงจมูกอักเสบ หอบหืด ไซนัส และวัณโรค มาทำชาดอกปีบกันค่ะ โดยการนำดอกปีบหนึ่งกำมือหรือสิบกว่าดอก นำมาตากแดดให้แห้งสนิทดีแล้ว และนำมาชงชา จิบแทนน้ำ ดื่ม สามถึงห้า วัน อาการดังกล่าวข้างต้นก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ยอดอ่อนๆที่ถ่ายมาให้เห็นดอกเต็มต้นเลยนะคะ ต้นสูงมากเลยค่ะ ตกตามพื้นเราก็สามารถเก็บเอามาทำยาได้ด้วยค่ะ รสชาติของชาดอกปีบจะออกหวาน อมขม และหอมละมุนด้วยกลิ่นของดอกปีบค่ะ นอกจากดอกแล้วเรายังสามารถนำยอดอ่อนมากินกับน้ำพริก กินกับลาบ กินกับป่น และเป็นเครื่องเคียงได้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะมาทำบุหรี่ดอกปีบกันเลยค่ะ โดยใช้ดอกปีบที่แห้งสนิทหนึ่งกำมือใหญ่ๆ มาม้วนด้วยใบตองมัดให้แน่นๆนะคะ สูบวันละ สามถึงห้า มวน
ใบตองที่ตากแห้งๆนะคะทุกคน
เวลาสูบกักไว้บริเวณจมูกสักครู่แล้วค่อยปล่อยลมออกมา ทำให้ชุ่มคอปากหอมอาการคาวปากคาวคอก็จะลดน้อยลงไป ช่วยขยายหลอดลม หอบหืด หอบเหนื่อย ระบบการหายใจอักเสบที่เรื้อรังจะบรรเทาลงไป และยังบรรเทาอาการไซนัส ริดสีดวงจมูกได้อีกเช่นกัน อีกทั้งยังบำรุงปอด บำรุงหัวใจ บำรุงโลหิต และช่วยบำรุงน้ำดีได้เป็นอย่างดีอีกด้วย และนี่ก็คือสามวิธีในการใช้ปีบในการบำบัดทางเดินหายใจ วิธีที่สี่ วิธีสุดท้ายก็คือการสุมยานั่นเอง สรรพคุณมากมายขนาดนี้ต้องหามากินด่วนๆแล้ว ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปหาเก็บกันได้เลยตามโคนต้นไม้ โดยการนำหม้อตั้งไฟใส่น้ำหนึ่งลิตร ใส่ดอกปีบหนึ่งกำมือ หอมหัวแดงสองหัวทุบใส่ลงไป พร้อมด้วยผิวมะกรูดหนึ่งลูก ต้มนานสามนาทีจนเดือดดีแล้ว ยกลงและใช้ผ้าขนหนูจุ่มน้ำบิดพอหมาด คลุมศีรษะ ค่อยๆเปิดฝาดอกปีบที่เราต้มไว้ ค่อยๆสูบดม ประมาณห้านาทีหรือกลิ่นเริ่มจางไป อาการคัดจมูกต่างๆที่เรากล่าวมาข้างต้นก็จะเริ่มดีขึ้นแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำเสนอและอยากนำมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อไป พบกันอีกครั้งคลิปหน้าจ้า